รุ่นนี้ก็เล่นทีเผลอเหมือนกันนะครับ ดูไหมครับ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ สายดูดนะครับ สายน้ำมันนะครับ คาบูเดิมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกท่านที่สนใจเรื่องรถ ยามาฮ่า มีโอ วันนี้ช่างไกลบ้าน จะมา แสดงเอ มาให้ดูนะครับว่า ก๊อกน้ำมันเสียของ ยามาฮ่า มีโอ เล่นให้ผมทำให้ผมปวดหัวมาสองวันเหมือนกันนะครับ แรกๆก็คิดว่า คาบูเสีย แล้วก็คิดว่าวาล์วห่าง วาล์วยัน และสุดท้ายก็คือวาล์วรั่ว แต่ลองเช็คละเอียดมานะครับ สองวันก็คืออาการดึง ดึงปุ๊บน้ำมันไหลนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ดึงให้ดูเลย นี่ ไหลไม่หยุดเลยนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่ามันเล่นทีเผลอ พวกนี้ พอ พอระบบมีการรั่วปุ๊บ เอ้ย หลุดเลย พอระบบมีการรั่ว อากาศก็จะ เนี่ย น้ำมันนี้ก็จะรั่วเข้าท่ออากาศนี้จากว่าเวกัมที่ว่าจะดูดดีๆ ก็ทำให้รวนหมดเลย ติดยากนะครับ อาการที่เจอนี้ ติดยากสตาร์ทยาวมาก ต้อง ต้องใช้คันเร่งช่วยถึงจะติดได้ แล้วก็ เดินเบาไม่ได้เลยครับ เร่งไม่ขึ้น ผมคาใจมา ผมก็เลยลอง ถอดนี่เลย เดินสายนี่มาใหม่เลย สายเวกัมเนี่ย เดินมาอย่างนี้ก็ เหมือนเดิมครับ อาการแย่ล่อแร่เหมือนเดิม สุดท้ายก็เลยลองอุด ตั้งใจอุด อุดนี้ อุดหัวกับอุดนี้ เพราะเรายังไม่ได้ไปซื้อก๊อกน้ำมัน เพราะรุ่นนี้ไม่ได้ซื้อสต็อกไว้ ส่วนใหญ่จะสต็อกสต็อกไว้แต่พวกฟีโน่ พวกไวร้อยครับ ก็เลยสตาร์ทดูนะครับ นิ่มกิ๊บ ดูนะครับ หากน้ำมันไม่หมดถังก่อนนะ ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ อืม อ่า เร่ง นี่ครับ เขาเรียกว่าก๊อกตัวเดียวก็เสียวได้ ผมก็เอาคาบูเก่ามาลอง ลูกนี้ก็ลูกไม่รู้ว่ามันดีหรือเสีย แต่ก็เอามาลองดู แต่รู้ว่าลูกเร่งใช้ได้ ก็เลย ปิดงานนี้ได้นะครับ เดินเบาเรียบ หากถูกใจ หรือว่า หรือว่าอยาก ได้ความรู้ด้านไหนเพิ่มเติมที่พอจะหาให้ได้แล้วเดี๋ยวก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ